สบายดีสบายดีเพื่อนทุกคนทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองแมตี้สะใภ้บ้านสวน มื้อนี้เราสิมาเป็นคนสวนเนาะสะใภ้บ้านสวนก็ต้องเป็นคนสวนนั่นวะนี่ แท้แดน เราจะไปไถนานะคะ <laughs> โอ้ยเนาะจะไปตัดหญ้า เออครั้งแรกอีกได้นี่ อยู่นี่ค่ะเมื่อวานนี่แม่ตาเพิ่นตัดเนาะจนเป็นเบิดแม่ตีว่าสิตัด แต่เราไม่ได้ทางไปเนาะ ไม่อยากเลยตัดก่อนซะเขาสิตัดทางหลังมานี่ทางหลังบนนั้น กำแพงเนาะอันนี้เป็นทางหน้าแม่ตาเพิ่นตัดแล้วเมื่อวานนี้ จากไหนก่อนละบาดนี้ ทำไงก่อนเนี้ย เออ มันก็สิประมาณนี้แม่นบ่เอ้ย มันคือ เออสายนี่มันต้องอยู่นำกันไปนี่บ่ สายนี่มันต้องอยู่ในนี่บ่
เออก็บ่อยากให้มันตกเลย
โอ้ อันนี้เป็นสายไฟ เอาเส้นเขาเกี่ยวพิษ
อันนั้นเจ้าก็ต้องเอาไปทางล้างคุณก่อนเสียแล้วมันนั่นอะไรเอาไปป้าไป
เสียบแล้วมันไต่เลยบ่ใส่
ไปทางล้างก่อนแล้วจะมาเสีย
เออเอามาจะยูไปทางหลังมามาเบิ่งก่อนมาเบิ่งหญ้าเขาก่อน เอา พอได้บ่ อันนี้ยังก่อนมาสตาร์ทเนาะทุกคน ก็คือทางหลังนี่เองโหแล้วนั้นยังมาบ่เดียว นี่ หญ้าทางหลัง ตะกี้น่ะเฮาอัน มีคนมาเสียหญ้าให้ ลุงสั่งเด็ผู้เรามาเก็บแก๊สในตลาดเราเก็บแก๊สไปขายแล้วเฮาอันจ้างเรามาเสียหญ้าให้เห็นเอ้ยอยู่บ่
เห็น
แน่ใจ
โอ้ย
เอาให้อันนั้นจับกล้องให้เนาะยันแบบยันแบบเลือๆนะ อันเฮาให้ลุงสั่งเพิ่นมาเสียแต่ว่าตอนนี้เพิ่นสุขภาพร่างกายเพิ่นบ่ แข็งแรงเนาะว่าง่ายๆกับเราแบบ เจ็บไข้ได้ป่วยตลอดพอเราก็เฒ่าแล้วตะกี้เราเสียป้อเป็นค่ะอหลีคือพวกเราเสียอยู่สวนเลยเสียหญ้านี่ คักเขาจ้างเราแต่ละเทื่อห้าสิบเศษแบบให้เราให้ตั้งให้เราเนาะทุกคนที่จริงมันก็บ่ได้นั้นแบบมันห่มเลยในนี้มีแต่นั่งตั้งแล้วเขาก็เสียมเซาะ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 คันดุฮะนะ แต่เขามีเครื่องตัดหญ้าเขาเสียเครื่องตัดหญ้าตัดเอาดีกว่า ติหักเครื่องตัดหญ้ายังยังบอนเกี้ยงซ้ำมันเฮาเสียเอาพอมันออกเบิดเงาเบิดโคนเลยเครื่องตัดหญ้านี่มันจะตัดออกแต่ปลายมัน นี่มันจะตัดแบบเป็นเหี้ยนนะแบบมันบ่ได้เป็นแบบออกเบิดโคเบิดโคนเบิดฮากอันนี้เป็นซุ่มมัน ซุ่มแมวของพ่อเอ๋เนาะ เขายังสิอนามัยทางหลังเพราะว่า บ่มีแมวเลยเด้ แต่กะ กินฮอดมันอยู่อีมูนกันเลยเนาะ แต่มันอยู่แล้วหายมันเนาะมันเข้าไปเฮือนเด้ อันนี้มันคอเก้านางมูลเพิ่นเนาะ นี่แม่นอันนี้แม่นญาติที่เขาเสียมานำ เพราะว่า ตะกี้มันเป็นบอนตั้งเฮาตากเครื่องอยู่นี่เลยหญ้ามันขึ้นแล้วเฮาบ่อยาก เฮาบ่อยากเหยียบหญ้านี่เข้ามาเฮายันมีงูมีขี้เข็บมีอหย่างไรสัตว์ที่มันเป็นพิษเนาะเฮาย้านเฮาก็เลยสิตัดให้มันเป็นมาเบิ่งนำกันจะมันสิเป็นอะไรมันคือมีก้อนขี้หินหลายแท้ นี่ ใบพัดมันสิบ่พัดอันก้อนขี้หินเฮาบ่ ฮะ
แน่นอน
เห็นได้ซะถ้าเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเพราะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเฮาคือกัน ยังบ่เคยตัดอันหญ้าแบบอันนี้จักเทื่อหาเสียหญ้าก็ยังบ่เคยเนาะ ครั้งแรกจริงๆนะเนี่ย มา เฮาสิ เริ่มให้นันจับกล้องให้เป็นอะไรก็ยุ่งกันเด้อ
เฮาสิ
หน่อยนึง หน่อยนึงเลยสิตั้งกล้องเอง
เฮาสิเมื่อใด
เออเข้าไปใส่
เอาฟ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวความรู้บ่เข้าสมองนี่
ได้ยิน อันนั้นเพิ่นมีเรียนภาษาจีนเนาะ เพิ่นก็เลยแบบเออบ่ได้มีเวลาพักพงพักผ่อนเลิกเรียนเลิกเรียนมาแล้วก็ไปเรียนภาษาจีนต่อปัญหาคือ สายไฟเขาจะถึงอยู่บ่แหละเขาต้องเกี่ยวไปพี่เนาะอย่างเลาะๆไปทางนี้เนาะ
อืม
มาจังสิโอเคเขาจะบ่ออมบ่ อันนี้เป็นสายไฟที่เราเสียบต่อกันกับ สายใหญ่อยู่ได้ เสียบต่อกันกับอันอหย่างวะ เครื่องตัดหญ้า เขายัดสายมันโค้งกันเขาเป่งมันได้ดีกันทุกคนเออ มาคอ ดีเสียบอยู่อยู่นี่ ถ้าหั่นก็ได้นะ เป็นแต่สายไฟมันสิบ่นั้นบ่วะ มันดังเลยเป็นบ่
โอ้ยอย่าเพิ่งเด้
เฮ้ย
เอาไปเบิ่งให้
อยู่มันบ่ได้ใต้ตัวเองที่มีทางสุกเนาะเออเสียบ เสียงดังมาก ลองลอง นี่ นี่ค่ะ ดังแปลกๆ มันก็ดังแปลกๆ
โอ้ยถุงยาง
เอ อห้องยาง หาถอดสายไฟเลยเด้อทุกคนที่นี่มันดังเอออันนี้เห็นได้สักนี้ เรียกใบพัดมันกับตัวนี้ เราต้องดึงถุงยางออกเนาะ เพราะว่าอุปสรรคของการที่เราตัดหญ้านี่มันมีเศษ เหล็กเศษไม้เศษหินอยู่ในพื้นดินเนาะทุกคนเนาะ แล้วมันก็จะเฮ็ดให้การตัดหญ้าเราขัดข้องเพราะว่า ใบพัดอันนี้มันมันพัดเอาไปทุกอย่าง รู้สึกว่าพื้นเฮามันบ่ละเอียดเนาะ หามันก็ได้อยู่แม่นบ่นี่ อันนั้นคือหัวขวัญวะ
บ่มันต้องนั้นก็เด้อถอดก่อนเด้อ
ทอดอะไรแม่
เออ
หาทอดอยู่พี่ไหน
เออ ก็ถอดก่อนมันมีตรงยางมียังเข้าก็ได้ได้
เออ มันเผ็ดอะไรจ้ะ โอเคเราจะพักคลิปไว้ก่อนเราจะตัดต่อถ้าเบิ่งก่อนเราตัดแล้วเนาะเอาง่ายๆก็คือเราตัดแล้วเราจะสิให้ทุกคนเบิ่งเพราะอุปสรรคข้างหน้าเราบ่รู้ว่าเราจะเจออย่าง เมื่อกี้นี้เราเจอทุกอย่างพัดเข้าไปในใบพัดแล้วแล้วมันเสียงดังเนาะ แบบมันมันมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันนะมันโอโอเคเราจะตัดให้มันแล้วแล้วเราจะสีทายอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะโอเคถ้าเบิ่งนำกัน ทุกคนเป็นอะไร บ่ละเอียดปานใดเนาะ แต่มันก็สั้นลงเด้นี่ อันนี้แม่นบอลแม่ตีตัด แต่ว่า ดูเหมือนว่า เครื่องตัดหญ้าหนูจะพัง มันควันพี่น้อง แม่ตีบ่ฮู้มันเป็นหยัง มันควันขึ้นมาในตู้อันนี้ตู้บอนเฮาอันปั้นนี่นะ ตัดยังบ่แล้วคักซ้ำยังบ่นี้ ยังบ่นี้ อันนี้แม่นก่อกล้วยที่เฮาอันตัดต้นกล้วยออกเนาะ เด้มันยังประมาณนี้ยังน้อยเดียวนะทุกคนเด้ แต่ว่าอันนี้มันควัน มันควันออกมาจากบนนี้มันดังอิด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 แล้วมันก็ควันเนาะ เดี๋ยวเราสิทาถามอลัน ตัดใกล้สิแล้วแหละยังน้อยนึง ยังประมาณซ้ำนี้นี่ นี่ แต่แม่ตี้อยากตัดให้มันละเอียดสั้นลงกว่านี้ค่ะต้องได้ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง เพื่อให้มันสั้นลง ทุกคน แม่ตี้ตัดต่อได้หน่อยนึงแต่ว่า มันดังแก๊กแก๊ก เดะ ใบพัดมันฮะนะ มันน่าจะมีแนวหักเนาะเดะพอเมื่อกี้นี้มันถืออัน มันพัดอันเอียงก็ ลวดเนาะทุกคนเนาะ จบกัน ได้แค่นี้ค่ะ พอมัน เชื่อยังไงเนาะ เอาง่ายๆก็คือ บอนเฮาตัดหญ้านี่มันเป็นอุปสรรค มีทั้งมดแดงไฟ มีทั้งอันก้อนดินจี้มีทั้งเหล็ก มันแบบเวลามันถึกกับใบพัดแล้วมันดังแล้วมันก็ควันเนาะ บ่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่า มันก็โอเคเนาะมันมันสั้นลง แต่มันให้มันละเอียดให้มัน เนียนให้มันแบบสั้นๆอีหลีมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเพราะว่า มันมีก้อนขี้หินแล้วก็พื้นดินที่เฮาตัดนี่มันบ่เพียงกัน มันบ่คือแบบดินเดินแบบมันเป็นเรียบๆเลยหั้นนะมันจะตัดสบายแบบมันบ่มีอันก้อนหินบ่บ่มีเหล็กบ่มีหยังบ่แต่ว่านี่อ่ะ มันมีเหล็กมีลวดอีหยังเมื่อกี้นี่มันก็ เกาะกันกับลวดเนาะแล้วมันก็ดังแก๊กๆๆๆคือแม่ตีให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ค่ะดูสิหงายท้องปังงางอยู่นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะพักคลิปไว้ก่อนเนาะถือว่าคลิปนี้กะ ได้ซ้ำนี้แหละ <laughs> ได้ซ้ำที่เห็นเนี่ย
มันเป็นยังเดี๋ยว
เป็นไง
ใบรุดช้า
<laughs> ฮะ
ใบมันรุด
ใบรุดเนาะ โอ้ย
อื้อเอาอีกแล้วหอบสอง
โอ้ ย
เอาอยู่ขึ้นเอาอยู่ขึ้น ไทย
<laughs>
ยังเป็นไทยเทเอ้ย
โอ้ย
ไทยเทเฉยเลย
ไปป้ายังอยู่หั่น ตัดหญ้าเธอเดียว เฮ็ดเครื่องตัดหญ้าหญ้าเพซ้ำ <laughs> แก๊กแก๊กแก๊กตรวจรถ มันควันกุ้มเลยเด้
ควันบ่
เออ
ควันกับโบแม่นควัน
มัน
จัก
มันขวะ
ควันเป็นจักแล้วเป็นใบแล้วควันเนี่ย
มันพัดแก๊ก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 แล้วมันก็ควันตรวจตรวจรถ
ไม่
<laughs>
แพ้ผู้อยากตัดหญ้า
ว้าวเฮ็ดกระบาบคอยคอยกำลังตัดม่วน
วางได้มีหนังอยู่ใช่อยู่ใช่เห็นใจว่า
<laughs> บ่มันมีแต่ขี้หินนะฮะน่ะขี้หินกับถุงยาง
แม่นและฉาดใต้เมื่อกี้นะอยู่ใส่อยู่ใส่
เออ
แก้วบองมัน
เออแค่อยู่เฮียนเบิด
ไปบ่ได้ก็อยู่ต่ำเนาะ
จะเบิ่งในใบพัด พี่น้องเบิ่งใบพัดอันตัดหญ้าเฮานี่ มันหลวมมั้
มันมา
มันไม่ มันเกาะกับลวดนะกินนี่ฮะ แค่แค่แค่ลมกับควันตุ๊ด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  ลองเปิดเบิ้งล่ะ
สบาย บ่ได้หายใจต่อไป
ให้อารันหันเบิ้งให้เนาะแต่เฮาสิพอแล้วแหละพอแล้วแหละสิไปอัน ปอนเข้าอามีเนาะ ลองเสียบเบิ่งดู
เว้นทอสไลด์อีกเว้ย
สไลด์กับรถนะฮะรถด่างฮะ
จะมีอย่างตอนมือแต่ละดี
อันนี้เป็นยังไง
อ่ะ
มันเป็นท้อง
โอ้มึงก็เอาแต่ฉีดเนี่ย
นั่นนั่นบอก
เครื่องฉีดนั่นตีฟองมันหัน
น่ะ
ใส่ไรไปเลย
โอ้ครึ่งนึงเลย
เออ
ป้า
อยู่ได้ได้พี่
มึงลากในชิปคันไปเลย
มันแม่นแรดเปิดร้านขายเอ้ยเปิดร้านแปลงรถนี่ เปิดร้านล้างรถนี่เจ๊ง
เป็นระบบอะไร ลากแล้วเลื่อมเลยได้รถมึงอ่ะเป็นมันเป็นแว็กในโต
เอาแปลงก้อนนี้นะลองมึงดู
ไอ้บุญอ่ะบุญไล่ตื่นแล้ว
อันนี้เบาให้พะโล้
โอ้เมื่อยเด้
ได้จากต้นสุดสี่
ไป
บอลองเชียบมันก่อนนะขอบประตัดแล้วสิไปป้อนข้าวลูก เฮาสิอัน พักไว้ก่อนพ่อมันก็โอเคแล้วเมื่อกี้นี่ฮะนะ <laughs> เล็ดกันเลยเนาะมันโอเคแล้วมันกระสั่นลงฮะนะเฮาสิไปอันพักคลิปแล้วก็ไปป้อนข้าวอามีเนาะทุกคนเนาะ สุด สุดตัดหญ้าค่ะ <laughs> โอเคเราจะพักคลิปไว้ก่อน